Okay, it's working. <laughs>
It's right?
Yeah. Mm. Can you show the receipt?
No, I can't. He's the best.
<laughs> ออกรับโชว์หน่อย
He's the best reviewer.
<laughs> Yeah. Oh.
พี่มีนตอบคอมเมนต์หน่อยครับ
ว่า
อากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศดีครับ เย็นสบาย
สบายเลยเหงื่อไหลเลย
I want to so soft. So if I dye my hair, it will be hard and fake.
อ้าว see you see you see you in hotel.
โอ้ เก้าอี้ตรงนี้นะฮะ ริงไซด์ ราคาแพงมากนะครับ ผมจำราคาไม่ได้แต่ว่าก็วันปกติ ขาย สองหมื่นห้าพัน นะครับ วันแรกที่เขาแข่งอ่ะที่สนามโอซาก้า พานาโซนิก ขาย หกหมื่น นะครับ หกหมื่น เยน ตีเป็นเงินไทยก็ สองหมื่น กว่าบาทนะฮะ แพงจัดเลย ส่วนสนามนี้ผมจำราคาไม่ได้ แต่ก็อยู่ประมาณนี้ครับแถวๆนั้น เพราะว่า โดยเฉพาะนัดชิงนะครับ นัดชิงเนี่ยจะแพงมากนะครับ น่าจะ ห้าหมื่น น่าจะได้นะฮะ แต่ผมจำราคาไม่ได้ แต่รู้สึกว่าแพงมากนะครับ แม้แต่เมื่อกี้โคโตะมาโคโตะก็บอกว่าแพงนะฮะ <laughs> คนญี่ปุ่นยังบอกว่าแพงนะฮะ แต่ว่าต่อให้แพงแค่ไหนคนก็เข้ามาเต็มสนามเกือบทุกแมตช์นะครับ ถ้าทีมจากญี่ปุ่นลงสนาม ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ของสนามใหม่ในรอบที่สองนะครับ จะใช้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไปถึงวันที่ สิบแปด นะครับ สี่วันสุดท้ายของการแข่งขันเล่นวันวันละสองคู่ไม่มีจานดับนะครับ แพ้ตกรอบเลยนะฮะ วันที่ สิบห้า สิบหก จะเป็นเกมรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ แล้วก็ สิบเจ็ด เป็นรอบรอง แล้วก็ สิบแปด เป็นรอบชิงที่ชิงชนะเลิศ แล้วก็ชิงที่สามนะ ก็พูดถึงความจุของสนามก็ใหญ่กว่าสนามที่พานาโซนิกนะครับ สนามนี้ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ส่วนพานาโซนิกนี่จุคนได้ประมาณ สองพัน เองนะฮะ แล้วก็ที่นี่ไฟน่าจะดีกว่านะ สนามที่พานาโซนิกเนี่ย ไฟ เอา โอ้ เราตามมาเก็บบอลครับ นี่ โอ้ กล้องสั่นหน่อยนะฮะ ขออภัยเมื่อกี้ตามมาเก็บบอล ก็ เป็นสนามแข่งขันที่ มาตรฐานสูงมากนะฮะ ที่ ญี่ปุ่นนะฮะ แต่ละสนามของเขานี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยม แต่ว่าที่พานาโซนิกนี่ผมรู้สึกว่าไฟมันจะส้มนิดนึงนะ แต่ที่นี่ถือว่าไฟโอเคอาจแต่ว่าอาจจะมืดหน่อย หรือว่าเขาอาจจะยังเปิดไม่หมดก็ไม่รู้นะ วันแข่งอาจจะเปิดเยอะกว่านี้ก็ได้ เรื่องของไฟ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูข้างๆสนามนะฮะ ไม่มีจัดอันดับใช่ไหมใช่ครับจัดอันดับไม่มีนะครับแพ้ตกรอบเลยครับ จะมีจัดอันดับไปแค่ชิงที่สามอย่างเดียวนะฮะ <laughs> ก็ พอ เอฟ ไอ บี เขาเข้ามา ดูเรื่องของการจัดการแข่งขันนะรอบจัดอันดับเขาก็ไม่สนใจเลยนะ นะครับแทนที่แบบทีมที่เขาเดินทางอุตส่าห์มาไกลแล้วเนาะกับเกมระดับนี้ก็กลายเป็นว่าแพ้แล้วก็ตกรอบนะครับทีมที่เล่นแล้วตกรอบแรกก็คือกลับบ้านเลยนะครับไม่มีโปรแกรมแข่งต่อแล้วนะ รอบแรกก็ตกสี่ทีมจากสิบสองนะครับ รอบสองก็คือเหลือแปดแล้วก็จะตกอีกสี่นะครับไม่มีจัดอันดับนะ เอออันนี้ก็เป็นอะไรที่ ก็แปลกๆนิดนึงนะฮะ ซึ่งจริงผมว่าสักรอบแรกถ้ามันมีสักสามเกมให้เล่นนะน่าจะโอเคอยู่แต่นี่มันมีแค่สองเกม นะฮะแล้วก็แบบจัดแบบมินิมอลนะฮะ <coughs> ตอนนี้นักกีฬาก็เริ่มวอร์มบอลกันแล้วนะครับเวลาฝึกซ้อมของเราก็ทีมละหนึ่งชั่วโมงนะครับในวันนี้ มีกันทั้งหมดแปดทีมนะ นักกีฬาก็เพิ่งเดินทางมาจากโอซาก้ามาถึงสักประมาณ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ประมาณสักบ่ายโมงอะที่ออกมาจากโอซาก้ามาถึงที่เกียวโต ระยะเวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ จากโอซาก้ามาที่เกียวโต ก็เข้าโรงแรมเช็คอินได้ตอนบ่ายสามนะแล้วก็เข้าเก็บของเก็บของแป๊บนึงก็ออกมาแล้วสี่โมงเย็น เวลาที่ญี่ปุ่นกับเวลาไทยก็ห่างกันสองชั่วโมงนะครับที่ญี่ปุ่นจะเร็วกว่านะ ตอนนี้นี่ห้าโมงกว่าๆแล้ว มีเวลาซ้อมไปถึงหกโมงเย็นนะครับ แบบนี้เขาก็รอดูแค่ semi-final เอ่อ ก็ไม่เชิงหรอกครับ เพราะเขาแบ่งรอบก่อนรองเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองวันนะครับ แล้วทีมของญี่ปุ่นเนี่ย เขาแบ่งกันเล่นคนละวันนะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นซันโตรีซันเบิร์ดนะครับเล่น แล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโอซาก้าบูเตออน ทีมของญี่ปุ่นเขาก็จะแบ่งกันคนละวันนะฮะ แต่เท่าที่สังเกตดูจากรอบแรกเนี่ยคนดูก็เยอะทุกวันอยู่แล้วนะครับ มีอาจจะมีเพียงแค่วันคู่แรกๆนะฮะที่แบบว่าเจ้าภาพยังไม่มาแข่งเนี่ยคนอาจจะน้อยแต่ว่าวันที่โอซาก้าแข่งหรือว่า ซันโตรีแข่งเนี่ยโอ้โหคนดูเยอะมากนะครับ ตั๋วแพงก็ไม่ยั่นนะฮะ <laughs> ตั๋วแพงก็ไม่ยั่น ห้าหมื่นหกหมื่นก็ซื้อนะฮะโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงนะฮะ อุตสาหกรรมกีฬาของญี่ปุ่นเขาเนี่ยแบบไปไกลมากแล้วแบบว่าไม่ได้เยอะแค่ วอลเลย์บอลนะครับกีฬาอื่นๆนะอย่าง บาสเกตบอล นะฮะฟุตบอลเบสบอลเวลาเราเปิดดูช่องถ่ายทอดสดที่นี่เขาอะคนดูก็เยอะทุกกีฬาเลย เต็มสนามทุกกีฬาเลยนะฮะต้องบอกว่า เรื่องของอุตสาหกรรมกีฬาของญี่ปุ่นนี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ แล้วก็ คนดูเขาก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะซื้อนะฮะเรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขัน อันนี้ก็เป็นเก้าอี้แต่ว่าเก้าอี้นั่งเนี่ยก็จะแบบปกติเลยนะเก้าอี้แบบบ้านๆเลย นะฮะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เก้าอี้งานวัดอ่ะแต่อาจจะดีกว่านิดนึง <laughs> เออไม่ได้แบบว่าเก้าอี้ติดที่นั่งเก้าอี้แบบโรงหนังแบบที่ฟิลิปปินส์นะฟิลิปปินส์เนี่ยเก้าอี้ วี ไอ พี นี่คือแบบเก้าอี้โรงหนังเลยอะ เบาะนุ่มนะฮะนั่งสบาย อ่ะก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการ วอร์มของนักกีฬาอีกสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะ พอแล้ว <coughs> มีแล้วช่องไหนถ่ายทอดสดไม่ทราบเลยครับ ก็ โอ้ยขออภัยนะฮะ ไม่มีถ่ายทอดก็ดู Volleyball World ได้เหมือนเดิมนะฮะ Volleyball World ดอท ที วี น้องเบกกี้ตีซะโหดเชียว เนี่ยฮะเวลาอยู่ในสนามก็จะได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาเลยฮะ <laughs> สนุกสนานกันไปฮะ อ่ะโอเคครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับบรรยากาศ รอบๆสนามชิมัดสึอารีนานะครับ ที่เมืองเกียวโตนะ ก็ติดตามเกมการแข่งขันของนครราชสีมาคิวมินซีกันได้นะครับ ในวอลเลย์บอล เอ วี ซี Champions League สองพันยี่สิบห้า ในรอบก่อนรองชนะเลิศวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับเจอกับโอซาก้าโปเทออน เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับหรือว่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะ เออเอาเป็นว่าห้าโมงเย็นแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่งงนะห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ ติดตามกันได้ในรอบก่อนรองชนะเลิศถ่ายทอดสดทาง Volleyball World dot ที วี นะครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ อ่ะ หรือไม่ถ้าใครไม่มี Account ของ Volleyball World ดอท ที วี ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางช่องทางธรรมชาติ <laughs> ซึ่งเชื่อว่าทุกคนน่าจะดูช่องทางธรรมชาติมากกว่าการเสียตังค์อยู่แล้วนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะฮะสะดวกทางไหนก็ดูทางนั้นแล้วกันนะครับผม เอาโอเคไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปไปอัพต่อในช่อง YouTube นะฮะ <laughs> ไปดูในช่อง YouTube ไปด้วย โอเคครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ